โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้จะมาเล่น Pre Shen แชมเปี้ยนใหม่ในเกม แอล แอล wildrift กันนะครับ ผมจะลองเล่นตำแหน่ง support ดูว่าจะไปรอดไหม
I find them unworthy.
อื
Our wills align.
มเอาเรื่องอยู่นะทำไมดาริสกูไปกลางครับนั่นน่ะ โอ้ยโอ้ยมาแล้วเว้ย
Press on.
โอ้ยเผาแรงเผาแรงอยู่นะ ดีไปก่อนแล้วกัน
So I go.
น่าสนใจไม่น่าสนใจแล้วโอเคบาย
Our wills align.
โอ้ยแรงโคตร
Middle turret is under attack.
โอ้โหพระเจ้าโอ้โหเลือดไหล ตาย บ้าจริง เข้าลึกเกินเวนอะแถวนี้อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้
So I
Top turret is under attack.
เจ็บจังวะ
Understood. There is no dispute. Tread carefully.
อืม โอ้โหแรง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  แรงมากแรงมากมันแรงมากมันแรงมาก เออวางก่อนแล้วกัน
Enemy slain.
Honor.
อืมโอเคตี
Enemy slain.
ตี
Ally slain.
โอ้ยเฮ็ดอ้อ เจ็บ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 อื้อหือ damage เอาเรื่องอยู่นะ ถ้าเป็นตัวที่ดีนะเนี่ยเดี๋ยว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  จึ๊บไฮโลไฮโล ก็จึ๊บอื้อหือหล่อเท่เลย
Enemy slain.
เซฟสุดๆอ้าวอย่าตีสิโอ้ตายละ
Understood. From the shadows.
ไปปะวะ
Target marked.
เอาแล้วบอกแล้วว่าอย่าโถเอ้ย เสีย เลยงานนี้
There is no dispute.
โอ้โหปาดหน้ายาก โอ้ยสภาพ ไปแล้วแป๊บหนึ่ง
Killing spree.
จังหวะดีๆสวยนะ
Enemy slain.
Press on.
หาจังหวะดีสวนก่อน โอ้โหวอร์ดโอเคไปก็ได้ อืม ครับ อะไรวะน่ะ
Ally slain.
โอ้โหตายอีกแล้ว เคนเนนเคนเนน มาช่วย
Slain.
อื้อหือมาช่วยปิดเวลาสุดๆไม่เป็นไรมากันเลนก็ได้มา
With balanced steps.
ดีครับพี่ชาย
Bottom turret is under attack.
What the heck
Top turret is under attack.
มาไงเนี่ยโม่
There is no dispute.
โอ้โห damage จัดจ้านเหลือเกิน ขอตีป้อมก่อน เสียเปรียบมากกว่านี้ อืมดาเลียสมาแล้ว
Press on.
Rampage.
จึ๊บอื้อหือมี ดาบมีหล่อเท่
I find you my word.
แช่ไป ตีเลยพี่ ตีเองก็ได้
Have slain an enemy.
From
ใส่กันนิดนึง
Tread carefully.
ตี ตีแทง โอเคแทงละ
Target marked.
อืมถอย ทีม อือหือตับแล้วด้วย
You have been slain.
โอ้โห ไม่ทัน skill cooldown ไม่ทัน เข้ามั่วมากเลย สุดๆแล้วตอนนี้ให้ตายเถอะ ดู โอ้ยังจะเข้าไปตีอีกนะ
Ally slain. Enemy slain.
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา
Shadows.
ไหวเหรอ โอเคมาแล้วเพื่อน ตีไปตีฮิวฮิวแล้วฮิวแล้ว เพื่อน
With honor.
ก็ไม่ไหว
Ally slain.
สุดเกินตอนนี้
Ally slain.
หืม ทีมสุดยอด ยอดไปรับไม่ได้ โอเค
Tread carefully.
เราต้องวอร์ดมังกรรอแล้ว ที่ป่าแหละตอนนี้ว่า เอาไงต่อดีพี่ ขอเป็นมันเพจมาแล้วด้วย มามาเอาไง
With honor.
โอ้ยดาเลียสมาคนแรกเลยนะฮะ โอเค ไอ้ปูยังไง ไหมมังกรเอานะ วอร์ด หลังแล้ว
I find
ต้องไปทอนไหมเนี่ย
our will.
โอ้โหเข้าไปแล้ววายเรา ไฮโลไฮโลให้ดาบให้ดาบ
Team has slain the dragon.
โอ้โหตาย ยอดจริงๆถอยก่อนถอยก่อนอืมโอเคได้พุ่งไปค้อนนี่ไงทุบไปตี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 ไปโอเคได้ได้อยู่ตอนนี้ได้อยู่โอ้ย shen มันเก่งอ่ะเอาจริงๆนะเป็นทัพที่เก่งแต่ว่ามันจะแพ้พวกตัวต่อระยะไกลพวกแบบว่าลูลูพวกแบรนด์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเข้าได้ก็ได้หมดเลยเราอัพหนึ่งมาดีกว่าเนาะไปกลับบ้านเราจะออกส่วนหวังวอหมอกต่อน่าจะไม่เป็นไร
There is no dispute.
ออกวอร์มอกปุ๊บเราจะไปออกตัวของไอเทมไอซ์บอร์ดกันเลนเลยเอ้ยเดี๋ยวเวนเดี๋ยวเวนไปแล้วอืมมาตื้อพุ่งมากันกายภาพออกคากอยโล่พุ่งถอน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 อืมโล่ตีโอ้โหสุดยอดพี่ shen เราธรรมดาที่ไหนล่ะมาช่วยกลางต่อช่วยกลางต่อเป็นกิโม กิโมโอเคได้อยู่ซื้อพุ่งถอนไม่โดน
So I go.
<laughs> ไม่ได้โดนเลยปั่นไปอืมโอ้ยโอเคเก็บหมดเลย
Enforced equilibrium.
เดี๋ยวนันป้อมนันป้อมทีมนันป้อมอืมไปทีหนึ่งโอ้โหไม่สะกิด
Press on.
แทบไม่สะกิดตีป้อมก่อนตีป้อมตีป้อมอ้าวยอมแพ้ซะแล้วเหรอไม่ไหวแล้วเหรออืมตีนันป้อมอืมแม่เก่งจริงๆเลย shen เรา
Victory!